วันนี้เวลา เก้านาฬิกาหนึ่งนาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จออกณวังสระปทุม พระราชทานพระราชวโรกาสให้ผู้ช่วยศาสตราจารย์วุฒิศักดิ์ ลาภเจริญทรัพย์ ประธานกรรมการส่งเสริมกิจการมหาวิทยาลัย กรรมการสภามหาวิทยาลัยรามคำแหง รักษาราชการแทนอธิการบดี มหาวิทยาลัยรามคำแหง นำคณะผู้บริหารมหาวิทยาลัยรามคำแหง เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการออกร้านงานกาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อบำรุงสภากาชาดไทย นายลลิตถนอมสิงห์กรรมการและรองเลขาธิการมูลนิธิชัยพัฒนานำพันตำรวจเอกดุษฎีอารยวุฒิและครอบครัวเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบทุนมูลนิธิชัยพัฒนา นายสมชายพิสิทธิ์กุลสุนทรประธานกรรมการมูลนิธิเพื่อกองทุนโครงการเกษตรอาหารกลางวันในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนำนายแพทย์ชุมพลสุวรรณประธานมูลนิธิเพื่อสนับสนุนโรงพยาบาลเขาคิชกูฏและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการจัดการแข่งขันแรลลี่การกุศลชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีสมทบทุนมูลนิธิเทพรัตน์เวชชานุกูล นายขันประจวบเหมาะผู้อำนวยการสำนักงานจัดหารายได้สภากาชาดไทยนำคณะบุคคลเฝ้าทูลละอองพระบาทดังนี้นายพลบำรุงพร้อมครอบครัวเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการจัดโครงการ Red Hero เพื่อกองทุนวิจัยโลหิตวิทยาสมทบกองทุนวิจัยโลหิตวิทยาพลเอกแสวงท่านผู้หญิงนวลผ่องเสนานรงค์เพื่อการพัฒนางานวิจัยและพัฒนาบุคลากรทางการแพทย์โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย นายพิชิตวิวัฒน์รุจิราพงศ์ประธานกรรมการบริหารและประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายสร้างสรรค์บริษัทเน็ตเบย์จำกัดพร้อมครอบครัวเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบเงินฉุกเงินทุนฉุกเฉินเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติสภากาชาดไทย นางสาวสิรินธร ซอโสธิกุลรองประธานกรรมการมูลนิธิทานน้ำใจนำคณะกรรมการมูลนิธิและผู้บริหารสถานศึกษาที่ได้รับรางวัลเกียรติคุณสัญญาธรรมศักดิ์ดีเด่นและดีจากการคัดเลือกของมูลนิธิประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในโครงการเชิดชูเกียรติสถานศึกษาที่สร้างคนดีให้สังคมด้วยการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมดีเด่นระดับประถมศึกษาและมัธยมศึกษาเฝ้าทูลละอองพระบาทกราบบังคมทูลรายงานผลการดำเนินโครงการในโอกาสนี้ผู้แทนสถานศึกษาที่ได้รับรางวัลร่วมเข้าเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย นายฮุนซาเรือน เอกอัครราชทูตแห่งราชอาณาจักรกัมพูชาประจำประเทศไทย เฝ้าทูลละอองพระบาทในโอกาสเข้ารับหน้าที่ ในโอกาสนี้นางลีเลียเคนาภริยาเอกอัครราชทูตร่วมเข้าเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย ต่อจากนั้นเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบเอ็ดนาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จออกณวังสระปทุม พระราชทานพระราชวโรกาสให้ศาสตราจารย์นายแพทย์อภิชาติ อัศวมงคลกุล คณบดีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล มหาวิทยาลัยมหิดล ในฐานะรองประธานมูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดล ในพระบรมราชูปถัมภ์นำคณะบุคคลผู้บริจาคเงินและผู้สนับสนุนกิจการของมูลนิธิเฝ้าทูลละอองพระบาท รับพระราชทานของที่ระลึกและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน จากนั้นทรงเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการมูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลในพระบรมราชูปถัมภ์ครั้งที่สองประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีระเบียบวาระการประชุมต่างๆ อาทิ พิจารณาตัดสินบุคคลที่สมควรได้รับพระราชทานรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พิจารณาตัดสินผู้สมควรได้รับทุนโครงการเยาวชนรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และพิจารณาการจัดประชุมวิชาการนานาชาติประจำปีรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นปีที่ สามสิบสาม ของการพระราชทานรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดล มีผู้เสนอชื่อเข้ารับพระราชทานรางวัล เจ็ดสิบสาม รายจาก ยี่สิบเก้า ประเทศ ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปในการพระราชทานรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในวันที่ สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ พระที่นั่งจักรีมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวัง